โอเค
<laughs>
พร้อมนะคะไปแล้วนะแฮนน่าวันนี้มาเดินแบบเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะ ดีใจมากๆ ก็เป็นการร่วมงานกับพี่เพชรอีกรอบหนึ่งดีใจมากๆเลย
มีการซ้อมเยอะขนาดไหนการเดินแบบ
โห มากเลย เพราะว่าปกติเราก็จะเต้นเนาะ เราไม่เคยเดินมาก่อน
อ่าอ่าอ่า
พอมาเดินก็แบบว่าตื่นเต้นค่ะ ได้ร่วมกับพี่ๆ professional เยอะมากเลย ดีใจมากๆค่ะ
อืมเรียกว่าเป็นครั้งแรกการเดินแบบของเราไหมคะหรือว่าหลายครั้งแล้ว
ความจริงเคยเดินมาสองสามครั้งค่ะที่ไทย แต่ว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ
ค่ะ
เพราะว่าได้เดินให้กับพี่เพชรด้วย แล้วก็แบรนด์นี้ก็แบบเลิศอ่ะ คือทุกคนต้องรู้จักอ่ะชอบมาก
อ่า เราจัดไปยังสักชุด
อุ้ยมีหนูมีมีกระเป๋า
อ่า อ่า
จากกระเป๋า
อืมส่วนตัวเราก็ชื่นชอบแบรนด์ของพี่เพชรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คือความจริงเคยใส่ถ่าย เอ็ม วีด้วย
อ่า
I Like Boys นะ ไปดูกันได้ จะมีหนูใส่ชุดนี้แวบๆอยู่ค่ะ
อ่าอ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากหน่อยค่ะสำหรับแบรนด์ของเพชร
ค่ะ ก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ที่รักโลกมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาใส่กัน เพราะว่ามันมีความเก๋ในตัว หรือว่าใครที่ไม่อยากใส่ก็สามารถซื้อเป็นพวกกระเป๋า หรือว่าเป็นสร้อยกำไลมือได้นะคะ ต้องจัด
อ่าเฮน่าเขาบอกว่าผมเมื่อไหร่จะเป็นสีดำคะ
โห ยากอะพี่คือแบบ
เออ
<laughs> เราชินกับตัวเองผมทองไปแล้ว พอแบบ คือเคยมีความคิด เคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า อุ๊ย หรือฉันจะกลับไปผมดำ เพราะว่าเบื่อผมทอง แต่ว่าก็จะมีทีมงานมาสะกิดว่าแบบ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ทองก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ โอเค happy กับผมทอง
อืมมันยากไหมถ้าจะแบบกลับไปเปลี่ยนเป็นผมทองอะไรเอ้ยผมดำ
เอ้ยผมดำยากนะพี่แบบจำหน้าตัวเองไม่ได้อะ
อ่า
คือหนูอาจจะชอบใส่วิกอยู่แล้วชอบเอฟวิกมาใส่เล่นแล้วก็แบบเคยสเปรย์ผมอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบจำหน้าไม่ได้แต่งตัวยากจังก็เลยคิดว่าผมทองนี่แหละเหมาะกับหน้าที่สุดในโลกใบนี้ไม่มีใครเหมาะเท่าหนูละ
ค่ะ อืม อ่า <laughs> แล้วนอกจากผมทองเราอยากทำสีผมอะไรที่แบบว่า
สีส้มละกัน
อ่า
รู้สึกว่าสีทองกับสีส้มเป็นสีที่แบบว่าทำแล้วหน้า bright มากๆก็เลยคิดว่าผมส้มไม่นานนี้แน่นอนเจอเลย
อ่า อ่า plan ไว้แล้วใช่ไหมคะ
แผนเรียบร้อยพี่เจอแน่อีกไม่กี่วัน
เพลงใหม่หรือว่ายังไง
ไม่เพลงใหม่ค่ะทำตาม feel
อ่าอืมไอ้น่าถามถึงไอ้นี้หน่อยเปิดคาเฟ่เป็นไงบ้างใช่ร้าน
ที่ลาวใช่เพิ่งเปิดคาเฟ่ที่ประเทศลาวนะคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้ ความจริงหนูเปิดเป็นร้าน multi-brand ชั้นล่าง
ค่ะ
แล้วก็ชั้นบนว่างพอดีก็เลยทำคาเฟ่แบบ art cafe เล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่อยู่ประเทศลาวก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
อืมเป็นไงคาเฟ่นี้มันพิเศษขนาด ไหน
พิเศษขนาดไหนเหรอคะก็เพราะหนูทำนี่แหละมันเลยพิเศษไงคือก็จะมีแบบเครื่องดื่มมีแบบกิจกรรมเพราะว่าวัยรุ่นลาวเนี่ยก็แบบว่าคือด้วยความที่ประเทศมันแล้งไม่ค่อยมีกิจกรรมทำหนูก็เลยคิดว่าเอ้ยทำคาเฟ่ที่แบบว่าคนสามารถมาแบบมาเล่นบอร์ดเกมมา
อ่า อืม
painting อะไรเงี้ยที่นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นได้ออกมาหากิจกรรมทำที่ประเทศลาว
อ่า อ่ามันยากไหมกว่าจะมาเป็นธุรกิจคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะคะพี่แบบโหเกือบ เกือบหนึ่งปีกว่าจะเกิดสิ่งนี้เพราะว่าเราแบบด้วยความที่ว่าหนูอยู่ที่ไทยด้วยแล้วก็ทีมหนูอยู่ที่ลาวหนูก็ต้องแบบว่าคุยกันตลอดเวลาทั้งเรื่องการแบบจะเปิดไหมไม่เปิดคือหนูอะไม่กล้าเปิดสักทีแต่ว่าเพื่อนก็กดดันแบบว่าเปิดเถอะเธอต้องมั่นใจแล้วแล้วก็คิดว่าโอเคเปิดเริ่ม
อืม อ่า อ่าอันนี้คือเป็นธุรกิจของเราเองหรือว่าร่วมหุ้นกับคนอื่น
ความจริงของหนูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแต่แค่แบบว่ามีทีมเบื้องหลังที่เขาแบบเคยมีประสบการณ์เขามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงคือทุนเราร้อยเลย
อ่า อืมลงทุนเยอะไหมคะ
เยอะมาก เยอะมาก
<laughs>
เยอะมากๆใช่ค่ะ
เยอะแบบนี้ต้องทำงานหนักกว่าเดิมไหมนะ
หนูต้องการงานนะคะ ทุกคนสามารถจ้างได้นะคะ เล่นได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ลองเต้นเล่นเดินทำได้หมดเลย
เอ่อนอกจากธุรกิจคาเฟ่แล้วเห็นบอกว่ายังเปิดแบรนด์ที่ไทยด้วย
ใช่
อ่า
ความจริงทำแบบทำน่ารักน่ารักเป็นแบรนด์แบบว่ากระเป๋าเล็กๆน้อยๆค่ะกระเป๋าผ้าคือเราเป็นคนของเยอะมากเลยคิดว่าอุ้ยทำอะไรที่ตัวเองชอบแล้วกันก็คิดว่ากระเป๋าผ้าแล้วกันเปิดตัวแต่อนาคตอาจจะทำอย่างอื่นผีเข้าผีออกไม่รู้นะคะก็รอดูกันค่ะ
อ่า อืมอืม อ่า คิดค้นนานไหมคะสำหรับแบรนด์กระเป๋า
คิดนานความจริงก็
อืม
ลองจากกระจกเลยคือตอนแรกจะทำกระจกแต่ว่าเราไม่มั่นใจไม่กล้าขายก็เลยเอาไปแจกแล้วก็มาทำกระเป๋าละกันก็สักพักค่ะสักพักใหญ่ๆเลยเกือบปีเหมือนกัน
อ่า มันโฟอีฟได้ถือกันบ้างหรือยังคะ
ยังยังไม่ได้ให้เพื่อนเลยไม่กล้าให้เพื่อนกลัวเพื่อนแซวอ่ะคุณแม่
อ่าเราจะให้ใครก่อนคะใน โฟร์ อีฟ
ให้ทั้งหกคนเลยค่ะ
อ่าพร้อมกันเลย
พร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวให้เลย
อ่าและให้เขาโปรโมทด้วยช่วยด้วยไหมคะเนี่ย
มันไม่ต้องโปรโมทหรอกแค่ใส่ก็ happy ละ
อ่า
เออเราอยากแอบแบบเงียบๆให้ไม่ต้องให้คนรู้จักเยอะเขิน
<laughs> แต่ออกสื่อนี่คือคนรู้จักเยอะแล้วนะ
โอ๊ยตายแล้วนะคะอุดหนุนได้นะคะ
เออเรียกว่าช่วงนี้หันมาเอาดีด้านธุรกิจมากขึ้นไหมคะแฮนนา
ชอบชอบมากคือความจริงสนใจในเรื่องนี้นานแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็น
อ่า
girl group เราต้องเต้นเนาะเราก็ต้องแบบโฟกัสงานเรา
อ่า
พอเราว่างเราก็ไปทำส่วนนี้ค่อยๆประกอบประกอบให้มันเป็นร่างไป
อืมขึ้นแท่นเป็นนักธุรกิจสาวหนึ่งคนได้เลยไหมคะเนี่ย
อุ้ยเอาแบบสตาร์ทอัพละกันค่ะยังเป็นแบบเด็กน้อยอยู่
อ่า อืมพอหันมาทำด้านธุรกิจเนี่ยมันคิดค้นอะไรแบบแปลกๆขึ้นมาแบบหลายๆแบบสินค้าขึ้นมาใหม่เรื่อยๆไหมคะแฮนนา
ความจริงก็คิดไว้หลายอย่างมากแต่ก็ยังไม่กล้าทำคือเราก็จะชอบไปโผล่ในงานนู้นงานนี้เพราะว่าไปแบบไปลอง
อ่า
test บ้างเวลาเขาเปิดงานที่แบบว่ารวมตัวสินค้าดังอะไรเราก็ไปไปลองไปลอง
อ่า อ่าอ๋อเรียกว่า ต่อไปชิ้นต่อไปนี้ต้องเกี่ยวเครื่องสำอางหรือเปล่า
อุ้ยไม่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบไปลองเผื่ออนาคตอยากทำขึ้นมาใช่
<laughs> อ่า อื มอ่าโอเคอ่ะสุดท้ายนี้ให้แฮนนาฝากเพลงใหม่ล่าสุดหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ฝากอัลบั้ม Glow นะคะ ตอนนี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด ห้า เพลง แต่ว่าเพลงที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ก็คือเพลง Snooze นะคะ ไปฟังกันเยอะๆได้นะคะ เอ็ม วี ปล่อยแล้วก็ฝากด้วยนะคะ โฟร์ อีฟ มี เจ็ด คนค่ะ โฟร์ อี วี อี โฟร์ อี ฟ
เอโอเคอ่ะอ่ะแฮนนาเดี๋ยวกล้องพี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพี่ขออีกรูปสวยมากจิกกล้องตาแตกเออเลิศอ่ะ
เริ่ม ค่ะ ว้าย <laughs> ดีใจค่ะ ไปไม่เป็นไรเอ้ยแก้มหนูออกไปเนี่ย
เออแล้วหนึ่ง
happy happy ค่ะ ดีใจที่พี่เตอร์ชวนไปเล่น เอ็ม วี เพลง Risk นะคะ ก็ไปดู เอ็ม วี ได้ค่ะ ปล่อยมาสักพักแล้ว
เขาเป็นคนมาชวนเราเองเลยไหม
ใช่ค่ะ พี่เตอร์ทักมาชวนเองก็ happy มากๆ ไม่เคยคิดอ่ะพี่ หนูไม่เคยคิดว่าพี่เตอร์จะทักมาชวน happy ค่ะ
และการทำงานด้วยกันยาก
ก็ความจริงไม่ยากนะคะ แต่อาจจะมายากตรงที่ว่าหนูอะเก็บอาการตัวเองไม่ค่อยอยู่ตอนซ้อมอะไรเงี้ย หนูก็จะบอกแม่พี่เตยว่า เอ้ยวันจริงเดี๋ยวหนูใส่เลย เดี๋ยวหนูใส่เลยวันจริงอะไรวันซ้อมขอแบบเก็บอารมณ์ก่อน
นะ